มาเร็วมาก ทุกปีไลฟ์สด จะเริ่มเปิดฤดูกาลนะครับถึงจะเริ่มแต่ปีนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ เริ่มมาตั้งแต่ต้นเลย แฟนคลับก็ ลุยด้วยกันมาตั้งแต่ต้น แต่ละรอบก็ สี่พัน ขั้นต่ำนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่รอบละประมาณ สี่พันห้าร้อย คนที่ที่เข้ากลุ่ม ในแต่ละรอบ ของเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ โอเคมากๆ ไม่ว่าจะคนจะน้อยจะมากแต่ เราคือเต็มที่อยู่แล้วครับ เต็มที่อยู่แล้ว ออกเผื่อพรุ่งนี้ด้วยเพราะพรุ่งนี้คิดว่าจะไม่ได้ออกกำลังกาย แต่จะวิ่งแค่หนึ่งชั่วโมงพอเพราะเมื่อกี้ ยก ดัมเบลมาแล้ว วันนี้ก็จะมี น้องกีตาร์นิพาพรครับ มา เป็นศิลปินรับเชิญ แต่ที่หลักๆก็คือ โชว์ของ ศิลปินใจเกินร้อยนี่เราจัดเต็มทุกรอบอยู่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท บ่แพง เร่งความเร็วอีกสักสองนาทีสามนาทีก่อนนะครับ นอนเบิ่งคือเมื่อย ศิลปินที่เราชอบสนับสนุนกิจกรรมทุกกิจกรรม ขอบคุณครับ เปิดวงเราต้องเป๊ะต้องปังดิ เขาต้องสามสิบแปด อายุสามสิบแปดแล้ว ปีนี้เห็นเพื่อนผมจะกลับมาลำนะครับ เป็นพระเอกรุ่นรุ่นเดียวกัน แต่ก็ เขาจะมีชื่อเสียงกว่า ในยุคนั้นคือ เป็นเบอร์หนึ่งเลย แบบสิบปีที่แล้วนะครับ ตั้มต้องรักเสียงดีมาก แต่เขาไม่สบาย รักษาตัวมา ประมาณสิบปี ครับ แต่ปีนี้เขาจะกลับมาลำอยู่ คณะปฐมบันเทิงศิลป์ แต่ก่อนคือเป็นคนที่แบบครบทุกอย่างทั้ง รูปร่างหน้าตาเสียง พี่มากหลายแต่ก่อนพระเอกต่ำครับผม ปีนี้กำตั้มสิกลับมาล่ำนะครับ เดี๋ยวถ้าโอกาสดี โอกาสมีคงจะเชิญมา ไลฟ์สดกลุ่มปิด ดูบอสวิ่งแล้วไปกินทุเรียนได้ ผมกินทุกอย่าง กินแต่กินเราต้องเผาผลาญ แต่น้ำหนักเพิ่มอยู่นะครับตอนนี้เจ็ดสิบ ช่วงนั้นช่วง ช่วง ต้นปีอะครับ มีนาเมษาผม ไม่สบายตอนนั้นน้ำหนักลด เกือบสิบกิโล เหลือประมาณหกสิบเอ็ด หกสิบสอง แต่ว่าเป็นคนอ้วนเร็วผอมเร็วครับ ที่จริงออกกำลังกายไม่ได้ทำให้ผอมนะถ้าเรายังกินอยู่ แต่มันทำให้ กระชับขึ้นแบบ มีความ กระฉับกระเฉงไม่เหนื่อยง่าย เวลาร้องเพลงครับ ปอดแข็งแรง แล้วก็ดูผิวดีขึ้นนะ สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับ ถึงแม้ว่า บางคนออกตากแดดแบบจะค้ำแต่ว่ามันมันดูแบบ ดูผิวสุขภาพดี เขาเขาบอกว่า เหงื่อออกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับไขมันนะครับ บางคนบอกว่า ออกกำลังกายให้เหงื่อออกไขมันมันจะได้ออกมาด้วย ไม่ ไขมันไม่ได้ออกมากับเหงื่อ ยอมรับอยู่ในพวกที่เพิ่น ปั้นหุ่นได้ เพราะมันต้องใช้เวลาใช้ความอดทนมาก แต่ผมทำเพื่อแบบ เพื่อสุขภาพเฉยๆ เวลาทำงานมันจะได้ไม่เหนื่อย ช่วงออกงานก็ ให้เวลาตัวเองตลอดกับการออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงช่วง หกโมงถึงทุ่มหนึ่ง ก่อนไหว้พระ เพราะว่าบนรถก็จะมีพื้นที่นะครับ พี่ฟ้าใสบอกว่าคุณบอยมีความสุขมากๆ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันแม่นะครับ แล้วก็ ถือโอกาส ไหว้ แม่ๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ พี่สาวแล้วก็ แม่ๆทุกคนเลยที่ ติดตามสนับสนุนแอนบอย ก็ถือว่าทุกท่านเป็นแม่เป็นผู้มีพระคุณ ตะกี้ไปเบื้องหลายสิบปีผอมใส่ชุดสวยจ้ะแต่งหน้าสวยเด้อติดตามตะกี้ขอบคุณครับ แต่สมัยบอยศิริชัยเป็นดาวบ่ ผมก็ว่าผมดีอยู่เด้ รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ตรงนี้มายี่สิบกว่าปี อยู่ในวงการแบบ นักร้องนักรำมา รุ่น รุ่นน้องหลายคนก็ สูญหาย เยอะแล้วนะครับ ถ้าคนในวงการหมอลำเนี่ย เขาจะคิดว่าผม อายุเยอะแล้วแต่จริงๆอายุยังไม่เยอะ แต่เราอยู่มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ รูปร่างหน้าตา บทบาทภาพลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย เป็น feel แบบ เป็น feel ผู้ใหญ่มาตั้งแต่ เริ่มเข้าวงการ นะครับ บางคน รุ่นพี่ก็ยังเรียกผมพี่ ด้วย look ด้วยอะไร หลายๆอย่าง แต่อายุยังไม่ทันหลายนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากเป็นพี่ใคร <laughs> เป็นน้องดีกว่า การเป็นน้องมันจะได้รับการดูแล เพิ่นก็เกรงใจในฐานะหัวหน้าวงตัวอาไม่หมายถึงแต่ก่อนเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนยังไม่เป็น หัวหน้าวง ลุกด้วยลุกด้วย ภาพด้วยการแสดงออกที่มันเหมือน เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ รูปร่าง ท่าทางมันจะเป็นแบบนี้ผมเป็นคนตัวใหญ่มาตั้งแต่เด็กครับ อายุ สิบห้าปีก็สูงร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกแล้ว ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว นะครับ ก็คือ ได้เป็นพระเอกตั้งแต่อายุสิบห้าปี เป็นพระเอกเป็นเป็นเล่นบท บทตัวผู้ใหญ่อะครับ ปกติทารุ่นเนี่ย บางคนได้เป็นกุมารได้เป็นรับบทเป็นลูกเป็นอะไรจนถึง ยี่สิบห้าสามสิบปีบางคนตัวเล็กก็ยังได้เล่นเป็นแบบเป็นพระเอกเป็นกุมารอยู่ คิดเบิ่งว่า ผมมาอยู่ระเบียบ ผมต้องได้เล่นเป็น พระเอกรุ่นใหญ่ คู่กับพี่หน่อยวัชรินทร์คู่กับพี่ยิ้มแม่ยิ้มอะครับ แต่ก็รักษาสภาพ สมัยตะกี้ ไปเบิ่งเจ้าล่ำคณะอสมบัติเมืองอุบลลุงอีสานกันทราวิชัยโอ้ใช่ ปาดอีหลีบ่ เฮเลบอกว่าเคยดูผมตั้งแต่ลุงอีสาน ใช่ หลายคนไม่รู้ ทุกคนไปซื้อบัตรกลุ่มปิดหรือยังครับ อย่าลืมนะครับ อี พี หกนะ วันนี้เริ่มหนึ่งทุ่ม เพชรพลอยอยู่ไหนครับคุณบอยอยู่ขอนแก่นครับเดี๋ยวก็มา น่าจะมาสายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ วันนี้แม่แตนบอกว่าจะพามาอยู่ อีกยี่สิบนาที เป็นเพื่อนหน่อย เดี๋ยวจะไปอาบน้ำไปซ้อมแล้วครับ พี่นิว พิมพ์ลงกลุ่มให้หน่อยวันนี้ซ้อมตาม ตรงเวลา ทุกคนรักษาเวลาด้วยนะ ไอตารางที่ไออาร์ตทำลงในกลุ่มไลฟ์อ่ะ บอกอาจารย์ตั้มส่วนตัวด้วยก็ได้แล้วก็ แชทลงกลุ่ม ใครมาไม่ตรงเวลาตัดออก น้องแฝดกำลังน่ารักพูดเก่งมากใช่ครับ คุณแอนอยู่กรุงเทพครับอยู่อีกสองวัน สิบห้าก็กลับมาขอนแก่น สิบห้า สิบหกอยู่ขอนแก่นครับ แวะมาเข้าใจขอบพระคุณครับ พี่หนุ่ย อีกยี่สิบนาทีอีกสิบห้านาทีครับ เดินเอาแล้วไม่ไหว ติดตามผลงานตลอดนะครับลูกบอยขอบพระคุณแม่แม่แอนครับ พี่อ้ำพี่อุ้มบอกว่า รอในกลุ่มขอบคุณครับ พี่ๆแม่ๆบ้านแฟน ไป เรียกพลเมืองเข้ากลุ่มนะครับ <laughs> บ้าน เอ บี ด้วยเช่นเดียวกันครับผม บัตร แฟนมีตแอนยังเหลืออยู่ประมาณแปดสิบที่นั่งนะ นับจริงๆแล้วก็แสดงว่าเหลือเยอะอยู่ คนรอคอนเสิร์ตใหญ่แล้วครับ แม่นปะล่ะ คอนเสิร์ตใหญ่ต้อง สองสามพันที่นั่งอ่ะ จะเป็นไปได้ไหมขนาดแบบ แฟนมิต แฟนมิตสามร้อยกว่าสามร้อยที่นั่งยัง ยังไม่เต็มเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้อง ผู้จัดต้อง แล้วก็ศิลปินต้องต้อง ต้องพิจารณาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า มันอาจจะด้วยเศรษฐกิจหรือด้วยอะไรต่างๆ ไม่แน่ใจแต่ว่า คือ เราไม่ได้อยากแค่ได้เงินเนาะแต่เราอยากได้ภาพ ถ้าจัดแล้ว คนน้อย มันก็ ศิลปินก็ไม่มีกำลังใจ ภาพออกไปมันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่ แต่ก็พิสูจน์ นี่แหละเราชิมลางก่อน ทำมิตแฟนมิต แต่แฟนมิตอันนี้คือเราจัดเอง นะครับที่โรงแรมก็คือวันนั้นจะเปิด grand opening คาเฟ่แล้วก็ ห้องประชุมด้วยนะครับ ก็ครบรอบสองปีโรงแรมด้วยเพราะว่า เราเปิด เปิด grand opening ครั้งแรกเนี่ยก็คือตรงกับวันเกิดของคุณแอนเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็เป็น birthday กิจกรรม fan meet ให้ อรดีได้ ใกล้ชิดกับแฟนคลับได้อบอุ่น feel ครอบครัวก็มีพี่อ้อมไม้เมืองนะครับมาให้ความอบอุ่น เอาเสียงเพลงมากล่อม ให้ feel ความอบอุ่นครอบครัวให้กับ แอนอรดีแล้วก็แฟนคลับของเขานะครับแล้วก็ ม่วนจอยช่วงสุดท้ายกับเวียงนฤมลเต็มวง รอคอนเสิร์ตใหญ่ อ๋อวันเกิดติดงานครับ นี่แหละเราก็ต้องมา ดูกันอีกที นะครับ พี่ๆที่เป็นแฟนคลับไม่จำกัดว่าด้อมไหนบ้านไหนนะครับ ถ้ารักแอนอรดีก็ อยากให้มาแฟนงานแฟนมีต แล้วก็รอลุ้นว่า คอนเสิร์ตใหญ่จะจะยังไงจะมีไหม ไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนบ้านไหน พี่ๆคนไหนที่เป็นแอดมินเป็นแกนนำ ต้อง ปลุกพลัง ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขา ตั้งกลุ่มมาเพื่อ support เราถ้าเราไม่ ไม่ support โอกาสนี้ จะ support โอกาสไหน ลุ้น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 ช่วยกัน ไปครับแฟนมีตครับ ใครยังไม่มีที่นั่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิด walk in นะครับ คนที่จองตั๋วก่อนเท่านั้นถึงจะได้เข้า เพราะว่าเราจะได้วางแผนทุกอย่างเพื่อจำนวนตามจำนวนที่คนที่จองตั๋วไว้ล่วงหน้า ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่ แปดสิบ ที่นั่ง เราจำกัดที่ สามร้อย นะครับ บัตรเหลืออยู่ แปดสิบ ที่นั่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แถมเสื้อหนึ่งตัวฟรี เสื้อหนึ่งตัวฟรี